เวทีของเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะ ที่ได้ป้าอ้วนเข้ามาดูแล
รู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องเก็บตัวกี่วัน 5 วัน 10 วัน หรือว่า100 วัน
มึงทำอะไรกับพวกกู มึงจะฆ่าพวกกูเหรอ
หรือจะทำให้พวกเรากลัว ว่าที่นี่มันมีผี แล้วก็สละสิทธิ์ออกจากการประกวดเหรอ
ฉันมาที่นี่ไม่ได้มาแข่งขันกับพวกเธอ ฉันมาดูแลเธอในฐานะมงซีซั่นแรก
สวยตายอะ
กูจะเอาลูกของมึง เพราะคนเร็วๆอย่างมึง ไม่ควรที่จะได้เป็นแม่คน
ขอต้อนรับการเก็บตัวอย่างเป็นทางการ